สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับก็มีกันในเกม Pokemon Unite นะครับก็วันนี้ก็จะพาทุกคนครับมาแนะนำวิธีการเล่นเจ้ากระต่ายครับ เอสเบิร์น แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงมาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากกด like กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยแล้วกันนะครับผมซึ่งเจ้า เอสเบิร์น นะครับเป็นโปเกมอนสายโจมตีกายภาพนะครับอยู่ในตำแหน่ง Attacker แล้วกันนะครับเป็นโจมตีกายภาพแบบระยะไกลด้วยนะครับผลระยะใกล้ก็ทำได้นะซึ่งภาพรวมของเขาก็คืออ่าเป็นโปเกมอนที่โจมตีแรงและเร็วนะครับผมก็มี skill รอดตายเยอะนะครับโจมตีระยะไกลได้ด้วยนะครับระยะใกล้ได้ด้วยแต่ข้อเสียของเขาก็คือเขาเกิดช้าครับตัวเขาบางนะครับแล้วก็อ่าเปลี่ยนร่างเปลี่ยนเลเวลช้าด้วยนะครับกว่าท่าดีๆจะมาครับก็เลเวลเจ็ดนู่นเลยนะครับเพื่อนๆเข้ามากันเลเวลห้าเนอะก็จะทำให้ช่วงต้นเกมครับจะตัวนี้จะอ่อนมากนะครับจะมาเก่งช่วง late game นะในท้ายเกมเนาะก็แนะนำนะครับให้ไปเก็บเลเวลในป่าก่อนแล้วกันเลเวลห้าขึ้นไปก็ค่อยออกเข้าเลนแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอ่าร่างวิวัฒนาการของ เอสเบิร์น กันบ้างดีกว่านะครับผม โดยร่างวิวัฒนาการของ เอสเบิร์น ก็มีอยู่สามร่างนะเริ่มจากฮิบันนี่เลเวลหนึ่งนะครับพอเลเวลห้าเราก็จะกลายร่างเป็นอ่าแรบูทนะครับแล้วก็เลเวลเจ็ดนะครับถึงจะกลายร่างเป็นในส่วน เอสเบิร์น นะครับผมก็ใช้ระยะเวลาในการเก็บเลเวลถึงเลเวลเจ็ดนะครับถึงจะเป็น เอสเบิร์น ได้นะครับต่อมาผมก็มาดูในส่วนของอ่า skill โจมตีของ เอสเบิร์น กันบ้างดีกว่านะครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่อ่าท่าโจมตี basic basic ก่อนเลยแล้วกันท่าแรกๆนะครับก็ไปดูในส่วนของช่องหน้าต่าง move ได้เลยนี่ครับเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสามนะครับก็จะมีท่าโจมตีอยู่สองท่านะก็จะเป็น Ember คือพ่นไฟไปข้างหน้านะครับผมก็เลือกเป้าหมายพ่นไฟไปแล้วก็ทำให้เป้าหมายอ่าติดอ่าเผาไหม้ด้วยนะครับส่วนท่าที่สองเป็น Low Sweep คือการพุ่งเข้าไปข้างหน้านะครับก็ไว้ใช้หนีก็ได้นะไว้ใช้โจมตีก็ได้เป็นการ dash ไปข้างหน้าด้วยร่างไฟนะครับผมก็มี cooldown ที่ต่างกันนะครับเป็นท่าโจมตีพื้นฐานเลยนะครับสำหรับในส่วนของ Ember กับ Low Sweep ครับเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งตอนเริ่มเกมนะแต่พอเลเวลสามเราก็ได้ทั้งหมดสองท่าเลยแล้วกันนะครับผมนี่ครับเราก็กดเข้ามาดูในส่วนของท่าโจมตีต่างๆได้นะมันแปลความหมายว่ายังไงนะครับผมอันนี้จะเป็น basic basic เลยนะครับสำหรับท่าโจมตีของเอสเบิร์นช่วงแรกนะครับผมต่อมานะครับก็ไปดูในส่วนของนี่ครับอย่างที่ผมบอกนะมันได้ท่าโจมตีช้ามาก เอสเบิร์น ช่วงแรกนะนู่นปาไปถึงเลเวลเจ็ดเลยครับพอเลเวลเจ็ดนะครับถึงจะทำการอัปเกรดท่าโจมตีได้นะนี่ครับก็ในส่วนของอ่า Ember นะครับจะ ให้อัปเกรดเป็น Pyro Ball กับ Bash Kick นะครับ Pyro Ball เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีในการเลือกทิศทางแล้วก็เตะบอลไฟออกไปลูกใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูครับติดเผาไหม้ด้วยนะครับผมก็เป็นท่าที่ดีนะ เป็นท่าที่โจมตีเร็วด้วยอัดแรงนะครับ เมื่อเราถึงเลเวลเจ็ดนะฮะ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อเราเลเวลสิบเอ็ดนะครับเลเวลสิบเอ็ดมันจะกลายเป็น Pyro Ball Plus นะครับผมก็อ่าตอนนี้จะมีผลก็คือลด cooldown ของ skill ที่สองได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลดีนะ ถ้าเกิดเราใช้สาย Pyro Ball นะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของอ่า Bash Kick บ้างดีกว่านะครับ Bash Kick เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีโดยการเตะเข้าไป ด้วยเท้าไฟนะครับ ก็เป็นการโจมตีระยะประชิดนะครับ ก็แรงท่านี้แรงเหมือนกันนะครับ แต่เราต้องแลกด้วยการเข้าไปอัดถึงตัวเลยนะครับ เมื่อเลเวลสิบเอ็ดนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น Bash Kick Plus นะครับผมโปเกมอนของคุณก็จะมีพลังโจมตีที่แรงขึ้น แล้วก็โจมตีเร็วขึ้นนะครับ ในระยะเวลาสั้นๆนะครับสำหรับ Bash Kick นะสำหรับใครที่เล่นสาย Pyro Ball ก็เลือกอัพ Pyro Ball นะครับสำหรับใครที่เล่นสาย Bash Kick ก็ไปเลือกที่ Bash Kick นะครับ เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ก็เปลี่ยนสายไม่ได้นะ ต่อมาครับผมก็เป็นเลเวลแปดเลยนะครับเลเวลแปด อ่าพอเลเวลแปดปุ๊บก็จะทำการอัปเกรดท่าได้ โดยท่า Low Sweep ก็จะเปลี่ยนท่าเป็น Flame Charge กับ Feint ได้นะครับ Flame Charge เนี่ยก็จะเป็นการวิ่งเข้าไปวิ่ง dash เข้าไปชนศัตรูนะครับ เป็นร่างไฟนะครับผม พุ่งเข้าไปชนเลยนะครับศัตรูก็ติดเผาไหม้ด้วยนะครับ ก็มี cooldown อยู่ที่ ห้า วินาทีนะครับ ส่วนท่าที่สองนะครับ ท่าที่สองก็เป็นท่า Feint นะครับ เป็นท่าหลบหลีกนะครับอ่าเรามาดูในส่วนของ Flame Charge ก่อน Flame Charge เนี่ยผมลืมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็ Flame Charge เนี่ยเมื่อเลเวลสิบสามก็มันจะกลายเป็น Flame Charge Plus นะครับ ก็เอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็คือเมื่ออ่าเราโจมตีครั้งถัดไปมันจะเป็นการ boost เขาเรียกว่านะ boost พลังการโจมตีของเรา แล้วก็ลด speed ของศัตรูได้ด้วยในระยะเวลาสั้นๆนะครับสำหรับการที่เราใช้สาย Flame Charge นะครับอ่ะเรามาดูในส่วนอีกท่าหนึ่งท่า Feint นะครับท่า Feint นี่จะเป็นเป็นท่า buff นะครับเป็น buff ของตัว เจ้ากระต่ายนี่เองนะครับ ก็เป็นการฟึบๆหลบศัตรูเนาะเป็นการหลบหลีกศัตรูด้วยนะครับ ก็เราเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของมันกันแล้วครับเป็น buff ล่องหนแล้วกันเรียกว่า buff ล่องหนนะครับ ก็มันจะไม่ตกเป็นเป้าหมายของศัตรูนะครับหลบได้ทุกท่าเลยครับหลบ Unite Move ก็ได้นะครับ แล้วก็จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะ เมื่อเลเวลสิบสามมันจะกลายเป็น Feint Plus นะครับผมก็เอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็คือเมื่อเราใช้ท่านี้เสร็จแล้วนะครับ การโจมตีธรรมดาครั้งถัดไปนะครับโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามครับ เราจะได้ เอช พี เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนิดเดียวนะครับ แต่ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะ อ่ะต่อมาครับผมก็เมื่อเป็นเลเวลเก้าแล้วนะครับเลเวลเก้าเนี่ยก็เราจะได้ท่า Unite Move มานะครับ Unite Move ของในส่วนของ เอสเบิร์น นะครับ ก็จะเป็นการเลือกเป้าหมายนะครับ แล้วก็เตะจากยานอากาศลูกไฟไปอ่าข้อดีของมันก็คือระยะการโจมตีค่อนข้างไกล แล้วก็ตีวงกว้างนะครับ หลังจากที่เราเตะลูกไฟเสร็จแล้วเราก็จะทำการเดินค่อนข้างไวนะครับ เป็นอ่า basic พื้นฐานนะครับสำหรับท่า Unite Move ทั่วๆไปเนาะทุกครั้งที่มีการใช้ Unite Move เราจะเดินเร็วอยู่แล้วนะครับ อ่าส่วน skill combo นะครับ skill combo ก็แนะนำครับให้เราเตะลูกไฟไปก่อน แล้วก็ตามด้วยโจมตีอ่า auto ธรรมดานะครับเลยทำให้เรา boost attack ขึ้นมาเป็นครั้งที่สามนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับท่าโจมตีของอ่าเอสเบิร์นนะเดี๋ยวเรามาดูในตัวเกมตัวอย่างท้ายคลิปแล้วกัน ต่อมาผมก็มาดูในส่วนของ Basic Attack กันบ้างนะครับของตัว เอสเบิร์น นะก็จะเป็นการโจมตีพ่นไฟไปข้างหน้านะครับ ก็ข้อดีของมันก็คือครั้งที่สามนะครับจะเป็นการ boost Attack อ่าของศัตรูนะครับ ก็สังเกตจะมี อ่าสัญลักษณ์ boost damage อยู่นะครับ ก็จะทำให้เราโจมตีแรงขึ้นเป็นครั้งที่สามเนาะอันนี้คือปกติของทุกๆตัวนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ Basic Attack ต่อมาผมก็จะเป็นในส่วนของ Passive Skill Passive Skill เป็นท่า Bash นะครับ ก็แบ่งเป็น สาม แบบนะครับ ก็ Passive แรกก็คืออ่าสังเกตโปเกมอนให้ดีครับ จะมีสัญลักษณ์รูปไฟ พอมันระเบิดปุ่มขึ้นน่ะ damage ครั้งถัดไปก็คือจะโจมตีแรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในเกมอีกทีหนึ่งต่อมา Passive ถัดไปก็คือเมื่อเราใช้ skill หนึ่ง หรือ skill สองเรียบร้อยหรืออยู่ใน move ก็ตามนะครับ ในการโจมตีครั้งถัดไปนะครับ เราจะทำการ boost เอ ที เค boost โจมตีปกติ จะทำให้เราโจมตีแรงขึ้นในครั้งที่สามนะครับ ต่อมาผมก็เมื่ออ่าเอสเบิร์นมีเลือดต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะทำให้เอสเบิร์นตีแรงขึ้น แล้วก็มีการเพิ่ม Critical Rate สูงขึ้นนะครับทำให้เอสเบิร์นโจมตีติด Critical ได้อ่าง่ายขึ้นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับท่าโจมตีเนาะต่อมานะครับก็ไปดูการแนะนำอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ก็แนะนำอุปกรณ์สวมใส่อยู่ สาม ชิ้นนะครับ ก็จะมีในส่วนของอ่า Scope Lens Scope Lens เนี่ยหลักๆก็คือการเพิ่ม Critical Hit Rate อยู่แล้วนะครับ ก็แนะนำครับสำหรับการใช้ เอสเบิร์น เนาะก็ถ้าติด Critical จะทำให้โจมตีแรงขึ้นเนาะก็ถ้าเป็นสายแบบ เอสเบิร์น เนี่ยแนะนำให้ติด Scope Lens เลยแล้วกันนะครับ ก็ไปอัพให้เต็มที่แล้วกัน ยี่สิบถึงสามสิบ ก็ได้นะ อันนี้คืออุปกรณ์ชิ้นแรกที่เขาใช้กันนะครับ ต่อมาเป็น Muscle Band Muscle Band ก็ตรงตัวอยู่แล้ว เป็นอุปกรณ์ที่ไปเพิ่มพลังโจมตีทางกายภาพเนาะ แล้วก็ทำให้เพิ่มความเร็วในการโจมตีด้วย นี่ครับ ถ้าอัพสูงสุดก็ได้ เอ ที เค สิบห้า โจมตีเร็ว เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็แล้วก็เอฟเฟกต์อันนึงก็คือเรายิ่งเลือดเราเยอะเนาะ เราก็จะโจมตีแรงนะครับ ต่อมาเป็น Buddy Barrier นะครับ Buddy Barrier ก็เป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้เพิ่มเลือดนะครับ เรากับเพื่อนในทีม ที่เลือดต่ำสุดเนาะ ก็ อาจจะเพิ่มโล่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยของ Max เอช พี เนาะ หลังจากที่เราใช้อยู่ใน Move เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่นิยมกันมากนะครับผม โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู ตัวอย่างการใช้ skill ภายในเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราอ่ะไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ เพื่อเข้าเกมมาแล้วนะครับ ก็จะมี skill ให้เลือกสอง skill คือ Ember กับ Rose Sweep เนาะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเลือกเป็น Ember แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราทำให้ดูแล้วกันนะครับ เป็นพ่นไฟธรรมดาเนาะ ก็พ่นใส่ศัตรูไปเลยนะครับ มันจะเป็นการพ่นไฟไปนะครับ นี่ นะครับ สังเกตมันจะมีลูกไฟระเบิดด้วยนะ ตุ้ม เห็นไหมมันทำให้ตอนที่มันระเบิดปุ๊บอะ damage เราจะเพิ่มขึ้นนะ เป็นโจมตีเป็นหลักพันเลยนะ เนี่ยโจมตีไปเรื่อยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือท่าโจมตี Ember ธรรมดา เป็นการพ่นไฟใส่ศัตรูไปข้างหน้านะศัตรูติดเผาไหม้ด้วยนะครับ แล้วก็มีการสะสม damage ด้วย พอมันระเบิดไฟปุ้ง damage จะเพิ่มขึ้นแรงอย่างมากเลยนะครับ เป็นการโจมตีแบบง่ายๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเก็บเลเวลกันให้ได้เลเวลสามก่อน เพื่อจะเอาท่าอีกท่าหนึ่งมาใช้ให้ดูนะครับ นี่ครับติดเผาไหม้ด้วยเห็นไหมมันก็จะตอดเลือดไปเรื่อย อ่ะพอเลเวลสามปุ๊บก็จะมีส่วนของท่า Low Sweep ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้ท่า Low Sweep ดูนะครับ Low Sweep ก็เป็นการพุ่งเข้าไปข้างหน้านะครับจุ้มเห็นปะ พุ่งเข้าไปชนแต่ว่า damage ไม่ค่อยแรง เป็นการพุ่งชนหรือพุ่งหนีก็ได้ โดยการเลือกทิศทางก็ได้นะ ถ้าเราจะพุ่งหนีเราก็เลือกทิศทางไป แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้พุ่งหนีมันจะ auto attack ไปนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับการใช้ท่า อันนี้เป็นท่าพื้นฐานเลย อย่างที่บอกครับ เอสเบิร์น เนี่ย ก่อนเราจะได้ท่าโจมตีท่าใหม่เนี่ย ต้องรอไปถึงเลเวลเจ็ดเลยนะครับ ซึ่งมันนานมากๆเลยนะครับ อย่างที่บอกครับช่วงต้นเกมเนี่ย เอสเบิร์น นี่คือแบบอ่อนมากนะครับ ช่วยอะไรเพื่อนไม่ได้เลยนะครับ กว่าจะเก่งก็นู่นหลังเลเวลเจ็ดนะครับ ถึงจะมีท่าโจมตีโหดๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำครับให้มาเข้าเลนกลางเลย มาเข้าเก็บเลเวลในป่าก่อนนะครับ สักเลเวลห้าเลเวลหกค่อยออกไปช่วยเพื่อนในเลนนะครับ เพื่อพอได้ท่าโจมตีเลเวลเจ็ดเนี่ยก็หรือกลายร่างเนี่ยก็จะทำให้ เอสเบิร์นเนี่ยมันเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับ ตอนนี้เลเวลสามอยู่คือ ค่อนข้างลำบากนะครับ อันนี้บอกตรงๆนะครับสำหรับใครที่เอสเบิร์นช่วงแรกนะ จะช่วยอะไรใครไม่ได้เลย แม้กระทั่งตัวเองก็ยังเอาไม่รอดนะครับ แต่หลังเลเวลเจ็ดไปบอกว่าโหดจริงๆนะครับ แทบจะเป็นอมตะเลยนะสำหรับเอสเบิร์นนะ โจมตีก็แรง โจมตีเร็ว เดินเร็วนะครับ มี ulti อมตะด้วยนะครับ หลบ skill ก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเบื้องต้นครับทำการอ่ะเก็บเลเวลไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ อ่ะใกล้ละ จะเปลี่ยนร่างเป็นเอสเบิร์นแล้วนะครับ พอเปลี่ยนร่างปุ๊บก็จะมากับพร้อม skill ใหม่นะฮะ คราวนี้แหละเอสเบิร์นของจริงกำลังจะปรากฏตัวนะครับ อ่ะหลังจากฆ่าโนบปะเสร็จแล้วน่าจะเปลี่ยนร่างเลยนะครับ โจมตีไปครับ ใส่ skill แล้วก็โจมตีกายภาพสลับกันไป อ่ะเรียบร้อยครับนี่ครับเราก็จะมีท่า Pyro Ball กับ Bash Kick มาเนาะ อ่ะเราเลือกเป็นสาย Pyro Ball แล้วกัน ผมจะเล่นสาย Pyro Ball กับท่า Feint นะครับ เป็น skill combo เนาะ อ่ะเดี๋ยวดู Pyro Ball แล้วกันว่าแรงไหม เนี่ยแรงมากเลยโจมตีหลักพันเลยนะครับ แล้วติดเผาไหม้เลยนะครับ ก็แนะนำนะครับการเล่น skill combo เอสเบิร์นก็คือให้เราใช้ท่าตลอดเวลานะครับ ใช้ท่าไปเรื่อยแล้วก็สลับกับการโจมตีอ่า basic attack นะครับจะทำให้การ boost damage เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากนะสำหรับการใช้เอสเบิร์นนะครับ อ่ะสู้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเลเวลแปดก็จะได้ท่าใหม่มาแล้ว เลเวลแปด ก็จะได้ท่าใหม่เดี๋ยวผมจะเป็นท่า Feint นะครับ นี่ เห็นไหมโจมตีแรงมากเลยนะครับสำหรับเอสเบิร์นนะ อย่างที่ผมบอกครับพอเลเวลเจ็ดแล้วนี่คือสู้ได้ทุกตัวครับ เก่งจริงนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราอัพเป็นสาย Feint นะกันนะครับ นี่ครับที่ผมใช้นะ ผมใช้เป็น Pyro Ball กับ Feint นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดู นะครับผมว่าไอ้ Feint มันใช้ยังไงนะ มันจะเป็นการอ่าเปลี่ยนเป้าหมายศัตรูนะ สมมติเรากำลังโดนลุมอยู่เราใช้ Feint เนี่ยศัตรูมันจะไม่โจมตีเรานะครับ เป็นการหลบ โจมตีศัตรูได้ด้วยนะ เป็นการล่องหนนะง่ายๆเลยฟึบเห็นไหมเนี่ยมันก็จะไม่โจมตีเราเห็นไหม เออ นะ นี่ประมาณนี้นี่เลยเห็นไหมอือ นี่นี่นี่อือ ไปนี่ไงนี่ไง นี่ไงเดินเตะเดินเตะคือ กินขาดครับสำหรับเอสเบิร์นนะโจมตีแรงโจมตีเร็วนะครับผม มีแค่อย่างเดียวคือข้อเสียเขาคือ skill มันมาช้าแค่นี้เอง skill ดีๆมันมาเลเวลเจ็ดนะครับแค่นี้มันช้ามากช่วงแรกแนะนำบอกให้เก็บไว้อย่างเดียวครับ หลังเลเวลเจ็ดไปแล้วนี่คือ หน้ามือเป็นหลังมือเลยครับสำหรับเอสเบิร์นนะเก่งมากนะครับ นี่อ่ะ เดี๋ยวพอเลเวลเก้าก็จะได้อยู่ใน move มานะเดี๋ยวผมไปใช้อยู่ใน move ให้ดูนะครับ นี่ครับเดินเร็วแล้วเห็นไหม นี่อัดที่เจ้าตรงนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมเราสามารถโจมตี อ่าในส่วนของพาราบอลทะลุตัวตัวได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาใช้ได้อยู่ใน move ให้ดูนะครับ ปั๊มเห็นไหมอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ คลิปการใช้งาน เอสเบิร์น นะครับโอเคก็ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด like กด share นะครับกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าผม See you again สวัสดีครับ